ฮัล โหล เลิศ เลิศบ้านนี่พี่น้องขา ต่อราวเลยจ้า น้ำจิ้มเพราะว่าฮานอยล้อตายแล้วหนึ่ง ฮานอยล้อตายแล้วหนึ่ง ช่วงนี้ฮานอยเดินดี ให้น้ำหนัก 80% เลยนะจ๊ะช่วงนี้ฮานอยได้ รูดเจาะมาครบฮานอยเข้ามาแล้วขอคนละแชร์นะจ๊ะ แชร์เดียวแชร์เดียวแชร์เดียวพอ ขอแชร์เดียวพอขอแค่นี้ได้ไหมจ๊ะ ต้องได้สิขอแค่แชร์เดียวเองนะจ๊ะแม่ สวัสดี 1,000K ค่ะเคด้วยหรอไม่ใช่บ้า เสียดายเนาะ ให้ลาวมาออกนอยเลยเม็ดเดียว ช่วงนี้ฮานอยเดินดีจ้าเดินดีสุดๆพอสมควรถ้าวันก่อนเมื่อวันก่อนหน้าไหนวะเมื่อวันก่อนหน้านูนไม่หลุดนะเมื่อวันปลืนไม่หลุดนะคือ5วันติด นะจ๊ะ เสียดาย16ไปซื้อลาวให้นอยปกติจ้า อ่ะขอแชร์เดียวแม่ ขอแชร์เดียวขอแชร์เดียว ขอแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยจ้าขอแค่แชร์เดียวจ้า ขนตาเด้งมากหุ้ยแอปเขาดี Facebook วันนี้เขาอัพโหลดแอปใหม่เนาะไลฟ์สดมี ให้ขนตามาฟรี1คู่ด้วยวันนี้เลิศ เมื่อวานก็เข้าฟัน3นะคะเม็ดเดียวที่ให้ไปคือถ้าใครตัดเล่นก็คือได้เลยเมื่อวานออก36วันนี้ให้1ออก16แล้วก็เมื่อวานก่อนหลุดถ้าไม่หลุดเมื่อวานก่อนนะ เลิศ สวัสดี 1,600 ท่านจ้าขอคนละแชร์ได้ไหมจ้าแม่ แชร์ให้ถึง ถึงไหนล่ะ แชร์ให้ถึงฝั่งลาวเลยอะ แชร์ให้ถึงฝั่งลาวเลยจ้า วันนี้ต้องมาเลขเจ๊ฟองเบียร์นะจ๊ะ แชร์ให้ถึงฝั่งลาวเลย แชร์ให้ถึงฝั่งลาวเด้อ ให้เขารู้ว่าเลขเจ๊ฟองเบียร์เขาให้อะไรให้เขาออกให้มั่ง มันก็จะได้กินเลยนะช่วงเนี้ยล็อกไปไหนหมด เอ้ย มาเหอะหิวโหยนะอยากมากเลยตอนนี้ลาวเนี่ยหิวโหยหิวโหย โหยหิว หิวโหยมากเลยจ้า ออกนิดหน่อยเด้อหิวโหยมากเลยเนี่ยไม่เข้าหลายงวดแล้วเนี่ย 3-4 งวดแล้วเนี่ย หิวโหยอ่ะโหยหิวอ่ะ สวัสดี1,700ค่ะเพจโดนปิดกั้นนะจ๊ะฝากแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะแม่ ขอคนละแชร์ใช่เกือบแตก3ตัว721ออก742ใช่เกือบแตก3ตัวจะให้3แชร์เลยเจ๊ขอบคุณมากจ้า อ่ะพิมพ์พร้อมเลยจ้าจะ1 ทุ่มแล้วไม่ รีรอลีลาอะไรใครจะ F กล่องสุ่มนะจ๊ะกล่องสุ่มน้ำปลาร้าบวกแผ่นทองมงคล นะคะกล่องละ69 บาท แม่กลับมาแล้วไปลาวต่อ นะมันเป็นช่วงๆของดวง เนาะ ช่วงดวงขึ้นให้มั่วยังเข้าเลยนะเธอเชื่อไหม ช่วงดวงดีๆอ่ะดวงพีคๆอ่ะให้มั่วยังเข้าเลยอ่ะ ช่วงดวงไม่ดีนะคำนวณให้ตายคิดให้ตายคำนวณแค่ไหนสูตรล้ำเลิศไม่เข้าอ่ะ ช่วงดวงดีๆนะ คำนวณยังช่วงดวงดีๆนะไม่ต้องคิดมากให้ คิดเดาๆเอาอุ้ยมาเว้ย ช่วงดวงไม่พุ่งดวงไม่ปังนี่คำนวณยังไงก็ไม่มานะเธอ นี่เรื่องจริง อ่ะรอดแล้วตามราวต่อนะคะเจปังมากค่ะนอนปกติอ่ะ โอเคขอคนละแชร์ได้มีจ้า ขอคนละแชร์นะกล่องสุ่มน้ำปลาร้าบวกแผ่นทองมงคล นะจ๊ะแผ่นทองมงคล69 บาทจัดส่งฟรี รหัส69ค่ะใครจะ F สามารถ F มาได้เลยน้ำปลาร้าบวกแผ่นทองมงคล ในราคา69 บาทรุ้นแหวนทอง 0.6 กรัมและทอง1 บาทนะจ๊ะ รหัส69จ้าอยู่ได้พอเจนแหละขอบคุณจ้าตัวเอง อ่ะพิมพ์พร้อมเลยจ้า ขอคนละแชร์นะ ส่งดาวให้ได้นะ เฟซฉันก็พัฒนาแล้วนะเมื่อก่อนส่งไม่ได้เดี๋ยวนี้เขาอนุญาตให้ส่งดาวแล้วนะ ดาวเดิมไม่ได้หรอก รหัส69ใช่จ้ะมีช่วงของดวงถูกต้อง ทำไมเงียบจังเลยเนี่ย ขออีกหนึ่งแชร์แม่ใคร แชร์น้อยมากเลยอ่ะ แชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะจ๊ะ เพจจริงหรือเพจปลอมเพจจริงจ้าต่อเงินต่อทองยังมีเปล่าจ๊ะต่อเงินต่อทองช่างไม่ได้ผลิตไม่ได้ทำมาค่ะช่วงนี้ นะคะคุณแม่ ใช่ค่ะพิมพ์แค่รหัส69จะมีระบบดูดตอบกลับเข้าไปนะคะ หนูขอ 2,000 คนได้ไหมคะแม่เดี๋ยว capture เลย ทีเดียว นะคะเดี๋ยวรอคนเข้ามา 2,000 คนค่ะแม่แค่นี้นะจ๊ะ หนูขอแค่ 2,000 คนนะคะ ถือว่าน้อยมากเลยนะแม่ 2,000 คนเนี่ยไม่ได้ขอเยอะเลย แม่ช่วยหนูแชร์หน่อย กินได้ อ่ะ 1,700 และอีก300จริงๆแป๊บเดียวแล้วเนี่ยโอ้โหเพจโดนปิดกั้นน่ะ ขนตาปังมากแม่ว้าย เอฟเฟกมันเป็นเอฟเฟกนะมันเป็นเอฟเฟก กำไรปีเสียมีไหมไม่มีค่ะปีเสียไม่มีค่ะปีเสียไม่ค่อยได้ขายค่ะ ตอนนี้สั่งทำ กำไร ชุบทอง รุ่น ท้าวเวสสุวรรณ เป็นรุ่นโคตรรวยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรอตัวกำไรเสร็จก็จะทำพิธีพุทธาภิเษก เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดู น่าจะมาเร็วๆนี้อาจารย์ เป็นกำไรชุบเป็นกำไรชุบทองนะคะมีสีทองแล้วก็มีสีเงิน เป็นแบบนี้สวยไหมสวยมาก นะคะรับรองว่าไม่มีที่ไหนมีที่นี่ที่เดียว และเราจะใช้พระอาจารย์ทางด้านสาย องค์ท้าวเวสเลยในการทำพิธีพุทธาภิเษก น่าจะเร็วๆนี้อาจารย์ แล้วก็มีไม่เยอะ